ทำไมเด็กไทยแพ้นมวัวอาจสูงไม่สมวัยเพราะว่าสาเหตุนี้ นมวัวเนี่ยเป็นแหล่งสำคัญของแคลเซียมในเด็ก ซึ่งแคลเซียมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำให้กระดูกของเด็กโตขึ้นสูงขึ้น เด็กไทยแพ้นมวัว เพราะว่า 2 สาเหตุนี้ อย่างแรกเด็กไทยมีภาวะไม่ทนต่อน้ำตาลแลคโตสหรือว่าเป็น lactase deficiency น้ำย่อยของเราที่ย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมมันน้อย ด้วยกรรมพันธุ์ของเราที่ไม่ได้มีการย่อยน้ำตาลแลคโตสมาตั้งแต่ในสมัยโบราณ เราไม่ได้กินนมวัวตั้งแต่สมัยโบราณปกติเราก็กินผักกินปลาอะไรของเราไปต่างกับต่างชาติที่เขากินนมวัวมาตั้งแต่เด็กๆสมัยแบบอดีตการของเขาทำให้เราเนี่ยไม่สามารถย่อยนมวัวได้ก็เกิดเป็นท้องเสียท้องอืดได้สองก็คือโปรตีนในนมวัวที่คนไทยก็มักจะแพ้เช่นกัน ไม่คุ้นเคยกับทั้งเวย์โปรตีนทั้งเคซีนโปรตีนในนมวัว อาการนะคะ บางคนก็มีอาการเยอะเลยท้องเสีย กินเข้าไปทีไรก็ท้องอืดหรือว่ามีแบบผื่นขึ้นอาเจียน หรือบางคนก็เป็นอาการแบบซ่อนเร้น เช่นเป็น